มาถึงเมืองเหนือเราจะจิ้มแจ่วเมืองเหนือ สวัสดีครับวันนี้เดอะคิมดองนะฮะไก่หมุนอุดรก็ได้มาถึง สาขาเวียงป่าเป้าที่เชียงรายนะครับก็ต้องถามพี่นิดด้วยว่าตรงนี้คือตลาดอะไรครับ
กาดเช้าปะงิ้วค่ะ
อันนี้คือตลาดเช้าบ้านป่างิ้วนะครับใครที่อยู่แถวเชียงรายอยู่เขตโซนนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับไก่หมุนอุดรมาถึงภาคเหนือแล้วนะครับ สมาชิกสัญชัย ทำกับข้าวให้กินนะครับมาถึงเมืองเหนือเราจะจิ้มแจ่วเมืองเหนือ
เจ้าลาว
เขาเรียกว่าแจ่วเลยมาเหนือก็เจอปลาหมึกอยู่ดี อันนี้คือสมาชิกขายอยู่แล้วนะครับส้มตำเสร็จแล้วนะครับมีปลาร้าเป็นตัวด้วย ไหนวะ
หลายตัวนี่หรอ
อ๋อ นี่คือไก่นะครับของสมาชิก เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีเสียบไก่กันนะครับอยู่ที่สาขาเชียงราย ไก่เราก็มาแล้ว ไอ้บิ๊กบิ๊ก ดองต้องทำครบทุกขั้นตอน ตอนนี้ก็เสียบครบ ห้าตัวแล้วนะฮะขึ้นขึ้นก่อนห้านะครับเดี๋ยวผมจะเสียบขึ้นอีกอีกห้านะครับจะได้เป็นสิบ สาขาเชียงรายนี้อยู่ที่ที่ไหนครับพี่ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ตลาดอะไรครับ
ตลาดปะงิ้วค่ะ
อันนี้คือตลาดป่างิ้วนะฮะอยู่อำเภอเวียงป่าเป้านะครับเขาเรียกว่าตลาดเช้าใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
เออนี่ครับเจ้าของแฟรนไชส์สาขาที่หกสิบแปดกับสาขาที่หกสิบเก้าจังหวัดเชียงรายนะครับ จบไปนะครับกับหนึ่งสาขาสาขาเวียงป่าเป้านะครับอยู่ที่ตลาดเช้านะครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้ก็ไก่กำลังใกล้จะสุกแล้วยังไงนะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาจังหวัดเชียงรายหรือว่าจะผ่านไปทางอำเภอเวียงป่าเป้าหรือว่าจะมาเที่ยวน้ำพุร้อนอยู่ที่เวียงป่าเป้านะครับก็ฝากมาอุดหนุนนะครับอยู่ที่ตลาดป่างิ้วนะฮะยังไงก็ฝากอุดหนุนนะครับสำหรับวันนี้คิมดองก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะอุดหนุนคิมดองไก่หมุนอุดรนะครับสำหรับสาขานี้เป็นสาขาที่หกสิบแปดนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสาขาที่หกสิบเก้ากันสำหรับวันนี้บ๊ายบาย